เมาครับแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วครับ เมาบอกแม่ไปไหนมา แม่ไปไหนมาเมาอยู่คนเดียวตั้งนานใช่ไหมลูก แม่ไปทำความสะอาดมาลูกทำห้องข้างนอกมา เดี๋ยวสิสิโอ้ยนอนกอดหมอน เมานอนรอแม่เลยใช่ไหมลูกนอนรอแม่นานเลยใช่ไหม คงจะหิวน้ำแล้วล่ะสิ เดี๋ยวแม่ได้ป้อนน้ำนะ นี่ไงแม่มาล้างห้องแมวให้น้องๆเนี่ยเห็นไหมสี่กุมารเนี่ยค่ะ วันนี้แม่ล้างห้องแมวให้กับเด็กๆนะคะเพราะว่ามีฝุ่น มีขนมีอะไรเงี้ยค่ะบางทีกวาดแล้วก็ไม่หมดนะคะแม่ต้องใช้ระบบล้างเอานะคะเนี่ยค่ะ ล้างแล้วมันก็จะสะอาดพื้นจะสะอาดเด็กๆก็จะนอนเย็นสบายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างแล้วเด็กๆก็เดินกันสบายเลยนะคะ เพราะว่าพื้นเนี่ย เรากวาดอย่างเดียวไม่หมดไงคะฝุ่นทรายแมวบ้างฝุ่นขนแมวบ้างอะไรเงี้ยค่ะแม่เกียงต้องใช้ระบบล้างเอาเด็กๆก็ปีนขึ้นชั้น <laughs> แต่ละคน เห็นแม่ไม่ได้ยิ่งส้มๆนี่เห็นแม่ไม่ได้เลย สมชาย นี่ค่ะเด็กๆก็จะขึ้นบนชั้นรอแม่นะคะขึ้นบนชั้นบ้างเข้าไปในกรงบ้างรอให้แม่ล้างข้างล่างกันนะคะปะกวย เนี่ยค่ะ แม่ล้างตรงนี้นานเลยกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะทำความสะอาดบ้าน ก็ ต้องทำนะคะเพราะมีฝุ่นจะเยอะ เด็กๆก็อยู่ชั้นรอกัน <laughs> สี่กุมาร นี่ค่ะพื้นเย็นสบายแล้วเดี๋ยวก็แห้งค่ะแป๊บเดียวก็แห้ง เด็กๆมีความสุขกันแล้วนะครับ คุณหนูข้าวฟ่าง นอนสบายใจเลยในบ้าน เริ่มสวยแล้วนะคะหน้าตาน้องจิ้มลิ้มเลยนะ ข้าวฟ่างคนสวยหน้าตาคล้ายๆพี่ข้าวสวยเลยนะคะ กินข้าวแม่ล้างบ้านห้องแมวห้องโน้นเสร็จแล้วแม่ก็เนี่ยค่ะมาดูข้าวเม่านะคะอีกรอบหนึ่งนะคะให้กินข้าว ป้อนข้าวนะคะ ข้าวเม่ากินข้าวได้กินข้าวเก่งนะคะ ป้อน เขาตอบรับในการกินดีมากๆเลยนะคะ ทุกวันนี้แม่ก็พาข้าวเม่าไป ฉีดยา ฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนนะคะ เพื่อสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็ให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังวันเว้นวันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่ให้หมอให้น้ำเกลือเองก่อนนะคะ แม่ยังไม่อยากทำเอง เพราะข้าวเม่าเขาอ่อนแรง แล้วถ้าแม่เกียงทำผิดพลาดอะไรไปกลัวอันตรายนะคะ แม่เกียงก็เลยต้องให้คุณหมอทำให้ดีกว่านะคะ หมอก็จะให้น้ำเกลือ วันเว้นวัน แล้วก็ฉีดฮอร์โมนสร้างเม็ดเลือดแดงวันเว้นวันเหมือนกันนะคะ ไปทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ ทำแบบนี้ นะคะ เพราะว่าข้าวเม่าเนี่ย ตอบรับการกินดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เคี้ยวหมับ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  ช้อนกินข้าวข้าวเม่าก็สู้ชีวิตมากเลย <laughs> ช้อนที่แม่เคยป้อนแม่ไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ สงสัยก็หลงทิ้งขยะไปแน่ๆเลย แม่ขี้หลงขี้ลืมมากๆเลยนะคะ น่าจะทิ้งขยะไปแล้วนะคะ ก็เลยได้ช้อนไอติมนี่แหละ ช้อนสู้ชีวิตของข้าวเม่าเนาะ <laughs> กินข้าวแล้วอร่อยมากเลยนะคะ ดูตานะ ตาใสกิ้งเลย ข้าวเม่าเขาเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันสองวันนี่แหละจะวิ่งให้ดูนะ เดี๋ยวข้าวเม่าก็ลุกขึ้นเดินแล้วนะครับ กินข้าวได้ ฉี่ได้ อื้อได้นะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวแล้วก็มาอุ้มกันนะคะ แม่พาข้าวเม่าออกมาเดินข้างนอกนะคะ เขาจะได้เปิดหูเปิดตา เนี่ยค่ะ มาห้องชมวิวข้างนอก โชกุนเขานอนสบายใจอยู่ตรงนี้ <laughs> เมาตาโตเลย แม่พาเมาออกมาห้องข้างนอกเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ พาออกมาข้างนอกเขาเมารู้สึกชอบนะคะเนี่ย ตาโตเลยนะคะ มองโน่นมองนี่ เขาจะได้ไม่อุดอู้อยู่แต่ในบ้านนะคะ แม่ก็เลยพามาอยู่ข้างนอก มาเดินแป๊บเดียวค่ะ มาเปิดหูเปิดตาแป๊บหนึ่ง มีโชกุน โชกุนไม่สนใจเลยนะคะว่ามีใครมา <laughs> แล้วก็มีข้าวกล้องนะคะ อยู่ข้างนอกกันตรงนี้ เนี่ยค่ะ ข้าวเม่าก็จะนั่งดูโชกุน โชกุนนอนหลับอย่างเดียวเลย โชกุนนี่ก็โลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยยุ่งกับใคร นอนหลับสบายเลย ข้าวกล้องก็จะเล่นของเขาตามภาษาเขาเนี่ยค่ะ ข้าวเม่าออกมาเปิดหูเปิดตา มาเจอแสงแดดบ้างอะนะคะ แดดอ่อนๆนะคะ มีให้ยืนบ้างนะคะ ให้เขายืนพื้นบ้าง ลองยืนดูนะคะ ให้ยืนแป๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเหนื่อยเอานะคะ ให้ยืนไม่นานนะคะ โชกุนตื่นแล้วครับ อุ้ยหาว ตื่นแล้วครับ เสร็จแล้วกลับเข้าบ้าน เอาข้าวเม่ามาฉี่นะคะ เสร็จแล้วข้าวเม่านอนพักผ่อนก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รักและเป็นห่วงข้าวเม่ามากนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ